สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการเติมน้ำหมึกเครื่องใหม่นะครับ Brother T220 นะครับ ซึ่งตัวนี้ใหม่แกะกล่อง ข้างในยังไม่มีหมึกเลยนะครับ เป็นเครื่องแท้งนะครับ ซึ่งหมึก ที่ใช้เป็นหมึกแท้นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ หมึกแท้ ขั้นตอนก่อนการใส่นี้ นะใส่กระดาษเผื่อเดี๋ยวเครื่องทดลองนะครับ ใส่สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ วิธีการ เติมนะครับเปิดฝานี้นะครับ แล้วก็หมึก ปกติมันจะใส่ฝาแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ เติมทีละสีนะครับ ใส่ลงไปเลยแล้วก็บีบนะครับ สังเกตดูนะครับ หมึกจะเริ่มลงแล้ว ถ้าเร็วหน่อยเราก็บีบนะครับแบบนี้ มันจะช่วยให้เร็วขึ้น เห็นไหมฮะระดับน้ำหมึกเริ่มมาแล้ว นะครับสีดำ เสร็จไปหนึ่ง นะครับปิดฝาไว้ ไปก็สีเหลือง ถ้าไม่รีบก็เราก็ใส่ไว้เฉยๆแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า เพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ บีบ หน่อยนะ ต่อไปก็สีน้ำเงิน Brother T220 แนะนำให้ใช้หมึกแท้เท่านั้นนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่สีดำ รุ่นนี้หมึกจะค่อนข้าง เล็กเม็ดสีจะค่อนข้างเล็กหน่อยไม่งั้นจะเกิดการอุดตันนะครับ ซึ่ง ใช้เบอร์ สีดำนี่ใช้เบอร์ D60 ต่างจากรุ่นอื่นนะครับบางรุ่นใช้ D5000 นะครับ D6000 นะ รุ่นนี้ใช้ D60 ส่วนสีใช้ V5000 3สีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะฮะ3สี
มันว่าแม่ได้กินยาเติมมัน
นะครับหลังจากนี้ก็เติมหมึกเสร็จแล้วนะครับ หมดแล้ว แล้วก็ปิด จุกสีให้เรียบร้อย ปิดฝานะครับ เดี๋ยวดูเช็คหมึกอีกทีนะฮะหมึกครบทุกสีนะครับ สี แล้วก็ปิดฝา ทีนี้หลังจากนี้ หมึกมันจะอยู่แค่ในแท้งมันยังไม่เข้าไปในสายนะครับเพื่อวิ่งไปที่หัว ขั้นตอนนี้เป็นการชาร์จหมึกนะครับ คือเป็นการดูดหมึก เข้าในสายไปรอที่หัวนะครับเพื่อสำหรับ พร้อมในการ สั่งปริ้นนะครับ ตอนนี้ยังสั่งปริ้นไม่ได้เราสังเกตดูจากหน้าจอนะครับมันจะขึ้นไฟเตือน รูปหยดน้ำหมึกนะครับสีส้มทีนี้วิธีชาร์จหมึกของรุ่น t220 เราต้องกดปุ่มนี้นะครับปุ่มเขียวสักประมาณ3วิหลังจากกดเสร็จ เครื่องจะเริ่มทำงานมีเสียงดังนะครับ หัวจะเริ่มขยับ มอเตอร์จะปั่นเฟืองจะปั่น หมึกเพื่อดูดน้ำหมึกจากแท้งเข้าไปรอที่หัวนะครับ แล้วหลังจากนั้น เครื่องจะให้ test print test หัวพิมพ์ออกมานะครับ ถ้าสีไหนยังไม่ครบหรือยังไม่ 100% เนี่ยเราก็ ล้างหัวอีกครั้งหนึ่งดูดหมึกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้หัว 100% นะครับ วิธีการชาร์จนะครับ กดปุ่มเขียวนะครับค้างไว้3วินะครับ แล้วสังเกตว่าจะมีเสียง ขยับแล้วเราถึงจะปล่อยนะครับ ตอนนี้เริ่มขยับแล้วนะครับ ได้ยินไหมฮะ ตอนนี้เริ่มขยับแล้ว รอประมาณสัก3นาทีครับหรือ5นาที เดี๋ยวเครื่องจะให้ เทสออกมาครับ ดูว่าพร้อมปริ้นเมื่อไหร่เราก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวรออีกที นะฮะ ตอนนี้เครื่องกำลังดูดอยู่นะครับ กำลังปั๊มหมึกอยู่
มัน รวน
ขั้นตอนนี้นะครับ ทำการชาร์จหมึกเสร็จแล้วนะครับ สี ตอนนี้หายไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เครื่องกำลังทดสอบการปริ้นออกมา ออกมาแล้วครับ เห็นไหมฮะ ถ้า 100% ทุกอย่างจะต้อง ครบจุดสีต้องครบนะครับตอนนี้ครบทุกสีถือว่า พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ รุ่นนี้หมึกสีนะครับ ต้องของแท้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องความสามารถของเครื่อง ปริ้นได้ถ่ายเอกสารได้ ปริ้นสีได้นะครับ สแกนได้นะครับ ต่อ กับคอมพิวเตอร์ด้วย สาย USB นะครับ แล้วก็วิธีการลากหัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไม่เห็นเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเปิดขึ้นมานะครับ วิธีการลากหัวถ้าเกิดเป็นเส้น นะครับ ให้กดปุ่มอะไรนะครับ มีรูปวิธีบอก ลากหัวเสร็จ ลักษณะนี้ ทำแบบไหนนะครับ ขั้นตอนตามนี้นะครับ ใช้ไม่ยาก หมึกเติมครั้งหนึ่งชุดหนึ่งครับ เหมือนเมื่อกี้ชุดหนึ่งอ่ะครบทุกสีปริ้นได้ประมาณ 5,000 แผ่น ถือเป็นรุ่นที่ประหยัดนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ ถ้า ใครซื้อมาก็ติดตั้งเป็นนะครับ รุ่นนี้ แนะนำ แล้วก็ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าถูกใจ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตาม เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แนะนำวิธีใช้ให้ทุกคนได้ใช้เครื่องกันง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ